กราบสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมเอง เออผมก็จะมา เออผมก็จะมาเอาเอาชีวิตรอดครับ จะมาผจญภัยกันนะครับ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ติดตามกันด้วยนะครับ จะได้ติดตามผมไปตลอดนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปกันด้วยนะครับ ถ้าใครกดแล้วก็ ก็ไปดูกันเลย วันแรกนะครับ นี่คือวันแรกนั่นเอง วันแรกผมก็ตัดต้นไม้เนาะ เพราะว่ายังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเนาะ เพราะว่าเราก็ตัดไปเลย วันแรกครับ วันแรก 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 เอ่อ มันจะมีการบั๊กนิดหนึ่งนะ โอเค แล้วผมก็ตัดต้นไม้ไปนะครับ ตัดต้นไม้ไปสุด นะครับ เดี๋ยวจะไปวันที่สองกันเลย วันที่สองนะครับ ผมก็ได้ทำลายลายไก่นะครับ แล้วผมก็ฆ่าไก่ไปครับ เพราะว่าผมต้องการอาหาร พอผมฆ่าไก่ไป ผมก็ขุดหินนะ พอขุดหินไปผมก็กดล็อก achievement ที่เรียบร้อย พอกดแล้วผมก็รีบไปเจอ ผมก็ไปเจอไอ้ตัวนั้นนะ นะครับนี่นะมันเป็นหมูนะ ไม่ใช่เออ มันน่าจะเป็นหมูนั่นแหละ โอเคนะครับ แล้วเราก็จะเออ เราก็จะสามารถทำอะไรได้นะ ห้ามตายนะ ผมก็เลยมาตัดต้นไม้ พอผมตัดต้นไม้ไปแล้ว ผมน่าจะลืมอะไรบางอย่างที่ผมคาดฝัน ผมลืมคราฟของ พอผมลืมคราฟของ ผมมามาคราฟของ แล้วก็ผมรู้ว่าต้องคราฟอาวุธด้วย คราฟอาวุธ อย่างนี้ผมก็เลยคราฟของ พอคราฟของ ก็เลยกั้งต้องการหินนะ ก็เลยจะไปหาหินนะ ผมจะไปหาหิน พอผมหาหินเสร็จปุ๊บ ผมก็รีบหาหินนะ พอหาหินเสร็จปุ๊บ ผมก็จะไปขุดดินนะ เพื่อ เอ้ย ผมก็จะไปขุดเหมืองนะ เพื่อจะเอา ทั้งหมดนี้ไปขายนะ ไม่ใช่ไป เออ เออ ไปสร้างนะ โอเคนะ เดี๋ยวผมจะเอาที่ขุดไป นะ ถ้าโอเคนะ เราจะไปวันที่สามกันเลย เมื่อกี้แค่จริงๆมันน่าจะขุดเหมืองไม่ได้หรอก เพราะว่ามันไม่มีเหมืองให้ขุด แต่ผมจำใจผมเจอแล้ว ผมพอผมเจอเสร็จปุ๊บ ผมก็รู้ว่าผม ผมหิวนะ ผมพอผมหิวเสร็จปุ๊บ ผมรู้ว่าผมหิวใช่ไหม ผมก็รีบ เออ ที่จะเออ ขุดหินนะ รีบที่จะขุดหิน แต่มันเป็นกล้ามเนื้อนะ ตรงนี้มันเป็นกล้ามเนื้อแทนเนาะ ลดเร็วมากเดี๋ยวกล้ามเนื้อ พอผมขุดเสร็จผมก็ดูมาดูแล้วผมก็ได้นี้มา ผมผมได้อันนี้มาผมจะกำลังจะทำโต๊ะคราฟแต่ต้องทำไอ้นี้ แล้วผมไปดูวิธีทำนั่นก็คือ ต้องเอาหินมาสี่อันใช่ไหม ผมก็เลยเอาหินมาสี่อัน เพราะว่าเอาหินมาสี่อันผมก็เลยดู พอดูเสร็จปุ๊บมันก็สามารถคราฟได้ แต่ตอนนี้ยังไม่ได้เลย ต้องรีบทำก่อน ผมก็เลยจะมองดูว่าต้องใช้อะไรก็ได้ ปุ๊บมันน่าจะได้แล้วมั้ง พอผมมันได้เสร็จปุ๊บผมก็ได้โต๊ะคราฟไปที่เรียบร้อย พอผมได้โต๊ะคราฟมาผมเป็นอัจฉริยะ นั่นเอง พอผมได้โต๊ะคราฟมาเสร็จปุ๊บผมก็เริ่มขุดเหมืองไป ไปวันที่สี่กัน ผมจะเอาชีวิตรอดถึงวันที่สิบวันที่สี่ผมก็ขุดเหมืองไปเรื่อยๆนะขุดไปเรื่อยๆเลย ผมลืมไปว่ามันน่าจะใกล้มืดแล้ว ผมก็น่าจะรีบไปขึ้นไปข้างบนแต่ว่ายังไม่มืด แต่ผมก็รู้ว่าผมใกล้แล้ว ก็แต่ว่าเบอร์รี่นั้นไม่ได้เพิ่มอะไร มันแค่เพิ่มเฉยๆแค่เพิ่มเลือดเฉยๆก็เลยกิน ก็เจอเบอร์รี่เต็มไปหมดเลย ก็เลยเก็บเบอร์รี่มา พอเก็บเบอร์รี่มาก็ได้กดล็อก achievement มา โอเคผมก็ไปเจอคนป่า พอผมเจอคนป่า ผมก็ craft กระบองมาด้วย แต่ผมจะหาที่สร้างบ้าน วันที่ห้าผมเดินมานานแล้วผมก็เหนื่อยแล้วผมก็มาปักโต๊ะ craft ตรงนี้แล้วผมก็มาลองดูว่ามัน craft อะไรได้ ผมก็เห็นว่ามัน craft ได้หมดเลย craft ได้หมดผมก็จะเตรียมตัว craft ของ แล้วผมก็เห็นไฟแล้วผมจะทำแคมปิ้ง จะเอาไฟมาจุดไฟ พอผม จุดเอ้ยผมไปจุดไฟพอผมจุดไฟแล้ว ผมก็เริ่มไปหาอาหารมาเริ่มกิน แต่ที่เรารู้ก็คือเราต้องหา หม้อเหล็ก แต่ว่าเราไม่มีเหล็ก ผมว่าผมไม่มีเหล็ก ผมก็ ต้องครับ เออที่ ผุด ที่ผุดดินนะเอออันนี้มันน่าจะคราฟได้ยังวะ ยังไม่กดล็อกหรอกน่าจะกดล็อกแล้วผมกดล็อกตั้งแต่แรกแล้วนะ ไม่กดล็อก น่าจะยัง เป็นเก้าอี้สายเบ็ด ก็เห็นว่ามันทำโต๊ะได้เพราะว่าผมกดล็อกไปที่เรียบร้อยผมก็เลยจะทำโต๊ะ แต่สิ่งที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น ผมต้องการหอก แล้วผมก็โดนไฟ ผมก็กินเบอร์รี่ ผมว่าผมว่าผมต้องปลูก ต้นเบอร์รี่แล้ว เพราะว่าต้นเบอร์รี่นั้นมันมีประโยชน์มากๆ มันเพิ่มเลือดให้คุณได้ ผมก็เริ่มไปหาหินอีก พอผมเจอหินมากมาย ผมก็จะเข้าสู่ วันที่หก วันที่หกผมก็ได้มาเก็บหินแบบมากมาย เนาะเมื่อกี้น่าจะไม่เช็คอะไรแล้วแหละ โอเควันที่หกผมก็เก็บไปที่เรียบร้อยเนาะ อ๋อผมก็เห็นไก่แต่ผมก็ยอมฆ่าไก่เพราะว่า ผมน่าจะไม่มีอาหารเยอะเท่าไหร่ ผมก็เลยฆ่าไก่พอผมฆ่าไก่ผมก็เจออีกตัวหนึ่งแต่ผมเอาขอเอาเบอร์รี่ก่อน นี่แหละคือ อัจฉริยะอ่ะผมก็เลยมาเจอถ่านพอผมเจอถ่านผมก็เอาที่ขุดหินนั้น ขุดถ่านพอขุดถ่านมาเสร็จปุ๊บ ผมก็ล่าลืมไปว่าบ้านตัวเองอยู่ที่ไหนแต่จุดเกิดผมมันอยู่ที่นั่นแต่ผม จะตั้งจุดเกิดไว้ นั่นคือผมจะไปหาแกะให้เจอก่อน ตอนนี้ผมก็ยังจะยังไม่เจอแกะผมยังไม่เจอเจอแกะ ผมเจอแต่แรด แกะผมก็เริ่มหาแกะไปทีละวัน จนผมเดินมาถึงแม่น้ำผมก็เจอไบโอมนะครับนี่ไบโอมอันนี้น่าจะวันที่ แปดแล้วมั้ง โอเคนะน่าจะวันเมื่อกี้น่าจะวันที่เจ็ดนะผมบอกแล้ววันที่เจ็ดมั้ง วันที่แปด วันนี้วันที่แปดหรือว่าวันที่เจ็ดว่าวันนี้จำไม่ได้ละ ไปย้อนคลิปดู นี่อัด งั้นผมจะลอง ลูลองก่อนอันนี้อาจจะวันที่แปดก็ได้เนาะ ว่าอันที่เจ็ดวะ วันที่เจ็ดนะเออวันที่เจ็ดแล้ววะ โอเคนะผมก็ไม่ได้มาขุดฐานแต่ผมก็เลยรู้โอเควันนี้มาทำไม โอเคผมก็ได้รู้ว่าไอ้พวกปีศาจพวกมันจะตามผมมาผมก็รีบ ว่ามันใกล้มืดแล้วแต่ผมต้องการ อืมต้องการขนแกะแล้วผมจะนอนยังไงฮะผมไม่มีขนแกะ แล้วผมก็จะหิวด้วยพอผมหิวผมก็ไม่มีทางเลือกผมก็รีบฆ่าอาหารฆ่าไก่ฆ่าอะไรไปเรียบร้อย พอผมฆ่าไก่แล้วผมก็เห็นไก่ที่มันหลบแบบบิดิโต้แต่มันก็ตายฝีมือผม แล้วผมก็จะกลับบ้านแล้วแต่มันใกล้มืดแล้วผมก็รีบกลับบ้านด่วน แต่ผมเห็นว่ามันใกล้แล้ว ผมก็รีบเลย ก็รีบเลย ผมก็รีบ ผมรีบรันเลย รีบนั่นเอง รีบหนี พอผมรีบหนีเสร็จ น่าจะเป็นวันที่แปดนี่แหละ ผมพูดว่าวันที่แปดแล้วกัน ขอพูดอะไรก็ผิดพลาดด้วยนะ เฮ้ยหวัดดีพ่อ เฮ้ยหวัดดี หิวอาหารนี่ว่าเฮ้ยใกล้ตายแล้ว ไม่กินกินกินเลยที่ซอสโอเค ดีครับพ่อ โอ้โห ผมไม่มีดาวครับ โอ้โห อยากได้เกาะเอกจัง ไม่ อันนี้ต้องได้ของพิเศษ เออ ได้ ไฟ มาเหรอนี่ ผมก็เริ่มหลงแล้วพอผมหลง พอผมหลงเสร็จปุ๊บผมก็ไม่เจอเลย ไม่เจอผมก็หมดความอดทน วันที่เก้าผมก็ยังไม่เจออันตรงนั้นเลยที่ผมมา ก็เลยแปะทาง เวลาเจอ monster เอาไว้ ไว้อันนี้สู้ แต่ผมก็มาเจอบ้านผมแล้ว ว้าว ว้าว สุดยอด สุดยอด อืม แท่งไม้ โอเคนะครับ พอวันที่เก้าเสร็จปุ๊บผมก็เริ่มจะกินอาหารแล้ว พอผมเริ่มจะกินอาหารวันที่เก้าผมก็เลยสร้างบ้าน วันที่สิบผมก็ได้เอานี้มาเป็น พุทธรูปของผมนั่นเอง เผื่อมันจะช่วยผมได้นั่นเอง ผมก็เลย ได้มาแล้ว พอผมได้มาเสร็จผมก็เริ่มเอาที่จุดอันนี้มานะ ผมพอมาที่สุดเป็นของอะไรผมก็ไม่รู้แต่ น่าจะรู้อยู่แล้วแหละมันมันน่าจะ คือของที่มาให้เราดูเนาะ เฉยมาก วันที่สิบก็ได้จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับแต่ก่อนที่จะจบคลิปไปนั่นเอง ผมจะเริ่มสร้างบ้านให้ผมอยู่แล้ว ตอนนี้ เรียบถ้ารอให้ผมสร้างบ้านเสร็จแล้วเจอกัน โอเคนะครับ ผมกำลังกำลังจะ ทำไม้นะ เออทำไม้เลย ทำ ทำเนาะ ทำนี้ขึ้นมาด้วยเออทำ อืมทำขึ้นมาทำเอออันนี้ขึ้นมาก่อน เอ้ยคนป่าแล้วนี่คนป่าคนป่าคนป่าเฮ้ยเอ้ยโดดมานี่มานี่มานี่นี่ นี่เนี่ยคนป่าแล้วคนป่าแล้วคนป่าเหรอ เฮ้ย จุดกลางบ้านทำไม นี่แน่ตายไปซะ นี่คนป่านี่มันมากันเต็มแล้ว ผมบอกเลยคนป่านี่มันน่ากลัว โอ้วันที่สิบนะ ก็จะวันที่สิบเอ็ดเว้ย เว้ย เว้ยแฮ ว้าฮ่าฮัน เวแฮ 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 ว้าว สามอันนี่นี่นี่ นี่ได้สองได้สองได้สามได้สี่ได้ห้าได้หกได้เจ็ดได้แปดได้เก้าได้สิบได้สิบได้สิบ เจ็ดแล้วก็สองอันโอเค ทำของได้เลยแล้วเนี่ย หมดเลย เดี๋ยวเราขอก่อน ขอแค่นี้ก่อน อย่าเอาเยอะเกิน เดี๋ยวเราจะสร้างบ้านด้วยก่อน แต่บ้านนี้เราไม่รู้ผมจะสร้างบ้านอะไรไม่รู้นะ สร้างบ้านกลสี่เหลี่ยมนั่นแหละ แบบแคบดีกว่าผมแบบเอาแบบแคบชอบแคบ จะอยู่แคบกันเหรอ แล้วก็ผมจะทำอย่างนี้บ้านผม โอเคผมต้องตัดนี้ลงลงมาก่อน ผมไม่มีขวานเนาะผมทำขวานแตก เนาะ เต็มมากแล้วเนี่ย โอเคผมได้มาแล้วอุ้ย เนื้อเลยโอเคกินกับข้าวก่อน งับความอัจฉริยะ นี่แหละครับเราวางฟืนมันให้ ฟืนมันเยอะนะมั้งผมว่าฟืนอะ โอเคนะเดี๋ยวถ้ามาตอนเช้ามันก็เช้าแล้วแหละ ผมว่า เดี๋ยวมันก็เช้าเองนะเราต้องรีบสร้างบ้าน แถผ้าของเราทรง ดูจะไม่ ดีนะ นักเท่าไหร่เนาะ เท่าไหร่ สักเท่าไหร่เราต้องรีบตัดไม้ ไปตัดไม้ก่อนละกัน เผื่อเจอเฮ้ยผี เนี่ยที่ผมกลัว มองตาเหลือกอะไรวะเนี่ยมันหันขึ้นไม่ได้โอเค อืม คน คนต่อ ต่ออะไรดอดอ ต่อ ตัดไม้คนตัดไม้อ่ะ โอเคผมเติด เรียบร้อย ชา อายา ตัวนี้มันโอเคอันนี้มันไม่แปลกตอนนี้ ผมจะวางบล็อกที่มันน่าจะ สร้างขึ้นมาได้โอเค มันอัพแต้นผมเฮ้ย เฮ้ย โอ้ย เอ้ย อย่าเข้ามาเต้นรำกันเพื่อน ฮัลโหลไมเฟสอย่าเข้ามาเต้นรำ เฮ้ย ไม่เห็นผมแล้ว บางจุดอ่อนเอาไว้นะ ว้าวนี่น่ะ แกจะมาที่จุดไฟ จะมาเต้นรำแบบอีกตัวหนึ่งห้ามแล้วห้ามมันมามาเดินมาเต้นรำนะนั่นนั่นนั่น ผมแอบไปก่อนเดี๋ยวมันเห็นผม เฮ้ยอย่า มันเห็นแล้วมันเห็นแล้วนี่ โอ้เออเออ นี่ โหเจอบั๊กเหรอนี่ เดี๋ยวมันใกล้เช้าแล้วเพื่อนเพื่อนเพื่อนมันใกล้เช้าแล้ว ไม่ มันจะข้ามอีกวันหนึ่งเหรอ นะโอเคท่านผู้ชม นี่คือน้อยร้อยวันที่ไม่ใช่นี่คือ วันที่ ทำอะไรกันเพื่อน เอ้า ไอ้สติ๊กแมนเอ้ย เดี๋ยวผมจะทำการ เอาบล็อกทั้งหมดนะครับมาปิดนะ เผื่อมันจะช่วยได้เนาะ ว่าบล็อกที่เป็นไม้อ่ะตอนเนี้ยไม่มีแล้วนะ มันน่าจะข้ามวันไปแล้วนะวันวันนี้วันวันที่สิบเอ็ดแล้วมั้ง ผมว่าวันที่ผมทำมามันเป็นแค่วันเดียวนะ วันเดียวกัน มันน่าจะไม่มีดินแล้วผมต้องวางบล็อกแล้ว มันไม่มีบล็อกแล้วเจอกันนะครับท่านผู้ชม โอเคหลังจากที่ผมตัดไม้ไปมานี่ ก็อยากจะบอกอะไรอย่างหนึ่งนะทำไมกิ่งไม้มันลอยได้วะ เกมนี้น่าจะมีพลังงานบางอย่างนะครับ โอเค ได้มาเจ็ด แล้วตอนนี้เราได้มาเจ็ดแล้ว นะ ผมจะสร้างบ้านแนวแบบ แบบไม่ใช่ญี่ปุ่นนะแต่เป็นแนวแบบ หัวร้อนอะ เออแมวแนวอะออก ไม่กี่มันก็หมดแล้วโอเคผมจะสร้างบ้านแบบตัด ในที่สุดผมก็สร้างบ้านเสร็จนะอ่ะ ร้อยวันวันนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะครับ ถ้ากดแล้วก็ขอจบครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย